วันนี้ศาลปกครองสงขลานั่งพิจารณาคดีครั้งแรกกรณีตัวแทนชาวบ้านฟ้องสามหน่วยงานของรัฐไม่ปฏิบัติตามขั้นตอนพรบการสลายการชุมนุมกรณีเดินเทใจให้เทพาครับ ศาลปกครองสงขลานั่งพิจารณาคดีครั้งแรกกรณีเครือข่ายเทใจให้เทพายื่นฟ้องสามหน่วยงานของรัฐได้แก่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกองทัพบกและจังหวัดสงขลาละเมิดกรณีการใช้กำลังสลายการชุมนุมเครือข่ายเทใจให้เทพาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ กรณีเดินเท้าเข้ายื่นหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีขณะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่พร้อมจับผู้ชุมนุมทำให้ไม่มีเสรีภาพในการชุมนุมตามสิทธิในรัฐธรรมนูญ พร้อมกันนี้ยังได้เรียกค่าเสียหายจากการไม่สามารถใช้เสรีภาพในการชุมนุมจากสามหน่วยงานดังกล่าว หนึ่งล้านสองแสนบาท โดยคดีนี้เป็นคดีแรกของประเทศในการฟ้องเจ้าหน้าที่รัฐใช้กำลังสลายการชุมนุมโดยไม่ได้ปฏิบัติตามขั้นตอนตามพรบการชุมนุมเพื่อเป็นบรรทัดฐานในการชุมนุมในอนาคตครับ